สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เติ้ล ธนพลสลัดผ้าเหลืองกลับมาชุบตัวเปลี่ยนเป็นอีกคน แฟนละครบางส่วนยังคงจดจำเติ้ล ธนพลได้เป็นอย่างดีทั้งในฐานะนักแสดงสมทบที่ไต่เต้าสู่บทพระเอกละครหลังข่าวประกบคู่กับนางเอกสุดฮอตแพนเค้กเขมนิจโดยเติ้ล ธนพลอดีตนักแสดงที่อาจได้โลดแล่นในวงการบันเทิงตามรอยพระเอกช่อง7หลายคนแต่กลับต้องลงเอยด้วยการถูกเข้าเรือนจำต่อมาศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินลดโทษเหลือ1 ปีไม่รอลงอาญาและเมื่อเติ้ล ธนพลได้รับอิสรภาพก็ได้บวชเข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้รับฉายาทางธรรมว่าธนปัญโยหลังจากนั้นเติ้ล ธนพลอดีตพระเอกดังก้มกราบเท้าพ่อแม่หลังศึกเริ่มต้นชีวิตใหม่ดูมีออร่าราศีมากโดยงานนี้เติ้ล ธนพลก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า My World กราบแรกและวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของเติ้ล ธนพลกันหลังเจ้าตัวสึกออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ขับรถหรูป้ายแดงชีวิตดีมากโดยงานนี้อดีตพระเอกดังเติ้ล ธนพลก็ได้โพสต์ภาพคู่รถหรูกลางอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามีความสุขในทุกวันนะคะ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ